สวัสดีครับไทยสกลโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ เรามาติดตั้งระบบ ไฮบริดนะครับ เป็น ตัวไฮบริดขนาด 3K นะครับ ตอนนี้รองรับกับใช้แอร์บ้านได้นะครับ ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ 3K ตอนนี้ใช้ไฟ จากแบตเตอรี่นะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับก้อน แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ก้อนละ 200 แอมป์นะครับ ต่อแบบอนุกรม เพราะว่าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ใช้ไฟ DC input นะครับ 24 โวลต์นะครับ ตอนนี้รองรับแผงนะครับ ถึง 150 โวลต์นะครับ จะมี ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ ไฟจากแผงนะครับ จากแบตนะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับแผงชาร์จ แล้วก็ใช้ไฟ จากการไฟฟ้านะครับเข้ามา แล้วก็จะมีปริมาณแบตนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเต็มนะครับ นี่คือกำลังที่ออกไปใช้ในบ้านนะครับ โหลดตอนนี้ยังไม่มีโหลดนะครับ อันนี้คือปริมาณแผงที่เรา กำลังชาร์จอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับ เป็นระบบของเราก็จะมีเบรกเกอร์ DC นะครับ จากแผง แล้วก็มี กันฟ้านะครับ กันฟ้าผ่า แล้วก็มีชุดของ AC ที่เข้ามานะครับ แล้วก็จ่ายเข้ากับ เมนไฟบ้านนะครับ เมนหลักไฟบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็ ต่อไฟ การไฟฟ้านะครับ เข้ามาตอนนี้ไฟยังไม่ได้ขอการไฟฟ้านะครับ ดึงมาจากบ้านเพื่อนบ้านนะครับ เลยยังไม่ได้เก็บสายตัวนี้นะครับ ให้ดูรวมๆนะครับ ก็จะมี ตู้เย็นพัดลมนะครับ ก็จะมีแอร์ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแผงกันนะครับ เป็นระบบคร่าวๆของเรานะครับ ในชุดก็จะมี นี่ครับ ของแถมนะครับ ของแถมจากทางร้านจะมีเสื้อหนึ่งตัวนะครับ เสื้อไทยสกลโซลาร์เซลล์นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็จะมี ชุดหลอดไฟนะครับ หลอดไฟโคมไฟ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นแผงเล็กนะครับ ใช้กับหลอดไฟ ของมันในตัวนะครับ ครับ การเก็บสายไฟนะครับ เดินผ่านท่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแผงนะครับ แผงเราเป็นแผงขนาด 400 วัตต์นะครับ ตอนนี้เราใช้อยู่ 3 แผงนะครับ ใช้อยู่ที่ 3 แผง 400 วัตต์ ตอนนี้จะเผื่อไว้ได้อีก 1 แผงนะครับ เก็บสายนะสามารถเดินผ่านท่อนะครับ ด้านนู้นก็จะไปลงกาว ของระบบเครื่อง นี่ครับดูงานของเรานะครับ องศาแดดก็เป๊ะๆนะครับ ดวงอาทิตย์นะครับจะขึ้นด้านนี้ครับ ก็จะลงประมาณด้านนี้ครับ องศาแผง เป็นรถทีมงานของเรานะครับ สนใจติดต่อนะครับ 0801984639 นะครับ ไทยสกลโซลาร์เซลล์ ตอนนี้อยู่ติดอยู่ที่บ้านนะครับ เป็น ใช้ทั้งบ้านนะครับ เป็นระบบไฟที่ เหมือนกันกับไฟบ้านนะครับ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่ได้ขอไฟ นะครับ ตอนนี้เราใช้ จากแผงก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้ไฟดับเราก็ใช้ได้นะครับ เป็นระบบ off grid เป็นไฮบริดนะครับ จะผสมผสานกับไฟบ้านนะครับ เวลา เกิด ไฟจากแบตเตอรี่ของเราไม่เพียงพอนะครับ ก็จะดึงจาก ไฟบ้านครับเข้ามา ใช้ในระบบ จะเป็นระบบไฮบริดนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจติดต่อ ที่ไทยสกลโซลาร์เซลล์นะครับ 0801984639 ไทยสกลโซลาร์เซลล์ครับ
You can make solar, you can make battery, you can make government electric. Okay? And